สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าสายรูดสายเจาะนั้นปังๆนะครับพี่ๆหลุดไปหนึ่งรอบเนาะ หลุดไปหุ้นดาวโจนส์หลุดนะครับเมื่อคืนนี้ ลาวกาชาดนะครับผมให้เก้ากับห้านะครับพี่ๆให้เก้ากับห้า ผลที่ออกนะครับศูนย์หกห้าแปดสี่นะครับของเรามาเน้นๆเลยเนาะใครรูดที่ห้าเข้าไปที่ห้าหกหกห้านะครับ มาในตัวกลับตัวเน้นนะครับเนี่ยสามตัวผมก็ให้นะครับ เก้าห้าหกอันนี้ออกศูนย์หกห้านะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้ห้ากับหนึ่งนะครับผลที่ออกเจ็ด สอง เก้า หนึ่ง สามของเราหนึ่ง สามไม่มีนะครับใครรูดที่หนึ่งเข้าไปที่หนึ่ง สาม ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกติให้ห้ากับเจ็ดผลที่ออก หนึ่งแปดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะครับในรอบนี้ก็เน้นเจ็ดศูนย์เนาะแต่เขาออกศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้ก็หลุดไป นะครับ ก็สรุปแล้วมาสายรูดนะครับสองรอบแล้วก็สายเจาะหนึ่งรอบนะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับนะครับลาวกาชาดนะครับพี่ๆรอบแรกของเราค่ำคืนนี้ให้ไปที่เลขศูนย์ แล้วก็เลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปดนะครับ สี่หก สี่ห้า สี่แปดนะครับผม สามตัวสี่ศูนย์ห้า อันนี้ลาวกาชาดนะครับ นี่ครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลขสี่กับเลขแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่ สี่สอง สี่สาม สี่เก้านะครับ สองหนึ่ง สองสามนะครับ แล้วก็ อืมนะครับพี่ ไม่ใช่เลขสองเนาะแปดนะครับผมแปด แปดผมโทษทีนะครับผมดูผิดนะเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่าผมเขียนไว้แล้วนะผมดูผิดนะครับพี่ขอโทษด้วยนะครับผม แปดนะครับอันนี้แปดสอง แปดสาม แล้วก็แปดเก้านะครับผมเนาะขอโทษด้วยนะครับผม สามตัวนะครับแปดสี่สองนะครับ นี่เลยนะครับวันนี้ดาวโจนส์ VIP นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ ผมได้เลขสี่แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่ ตัวประกบคู่นะครับก็จะมีในที่ สี่สาม สี่ห้า สี่ห้าแล้วก็สี่ สี่แปดนะครับ สี่สาม สี่ห้า สี่แปดนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดแปด สามตัวนะครับเจ็ดสี่ห้า ครับผมสำหรับแนวทางในรอบดึกก็จะประมาณนี้นะครับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับก็ขอให้ พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ
สองยังไม่สอง